คู่เอกประจำรายการที่ทุกคนรอคอยก็คือทางด้านของซูเปอร์บอนเจอกับทางด้านของมาซากิโนอิริที่เพิ่งเอาชนะทางด้านของตะวันฉายมา แล้วก็ทุกคนเรียกร้องให้ซูเปอร์บอนเนี่ยช่วยมาแก้แค้นให้กับตะวันฉายหน่อย
อ่า
ผมอะมีความรู้สึกอย่างนี้พี่แชมป์มันแปลกไหมสำหรับชีวิตซูเปอร์บอนที่วันนี้คนด่าเขาวันพรุ่งนี้คนบอกมาช่วยด้วย วันถัดไปคนด่าเขามันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
เออคือเอาจริงนะคู่เนี้ยนะ
อืม
ในมุมคนไทยนะ
ครับ
นี่คือคู่ที่แม่งไม่ต้องต่อยกันก็ได้
อ่า
เพราะมันมี character ที่แบบว่าคล้ายคลึงกันนะ
จริง
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็เอาไปเชียร์เขาอย่างซูเปอร์บอนเนี่ย
ใช่
เชียร์เขาพอเชียร์เขานู่นนี่นั่นเสร็จ
เออ
เอาอีกแล้วด่าเขาบอกว่าต่อยกันอีก
ใช่ ด่าเขาอีกแล้ว ก็เป็นคู่หนึ่งที่เหมาะสมแล้วเอาจริงๆมะการที่โนอิริเนี่ยเอาชนะตะวันฉายเนี่ยมันเป็นบุญของซูเปอร์บอนเลยนะ
อืม
เพราะถ้าถามว่าวันนั้นเนี่ยตะวันฉายชนะ ถามว่าซูเปอร์บอนจะต่อยกับใคร ไม่มีคู่อีกนะ
เออ
คิกบ็อกซิ่งนี่ซูเปอร์บอนไม่มีคู่เลยนะเหมือนกันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หาคู่ยากก็กลับกลายเป็นว่าก็มีคู่แล้ว
เออ ใช่ อืม
ก็ได้ต่อยแล้วซูเปอร์บอนเนี่ยผมว่าโอกาสพลาดเนี่ยมันมีแต่อาจจะน้อยกว่าตะวันฉาย ตรงที่ว่าประสบการณ์เขาเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องทางโซเชียลของซูเปอร์บอนเนี่ยจะเห็นเลยว่ายิ่งอายุมากขึ้น
อืม
ยิ่งแข็งแรงขึ้น ยิ่งซ้อมหนักขึ้นร่างกายเนี่ยโอ้โหมันคือมันไม่เหมือนนักมวยไทยทั่วไปที่แบบพอชกเสร็จแล้วก็อาจจะพักหายไปทำอย่างอื่นซูเปอร์บอนเนี่ยไม่มีคำว่าหายนะคือนึกถึงโรนัลโดคนหนึ่งนี่คือโรนัลโดเมืองไทยในแบบของมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งที่ไม่หายอะซ้อมตลอดดูแลร่างกายตลอดเวลา
อืม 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 อืม
แล้วก็ยิ่งอยู่ยิ่งน่ากลัว
character หน้ากล้องกับหลังกล้องที่เรารู้จักซูเปอร์บอนเนี่ยบอกเขาเลยมันคนละคนกันเลยนะแต่ก็อาจจะมีบางมุมที่เราโอเคแหละพอมันการให้สัมภาษณ์ด้วยความที่มั่นใจ
อืม ครับ
character แบบนี้นักมวยไทย
อืม อืม
หลังๆเริ่มมีละ
เริ่มละ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแทบน้อยมาก
คนแรกไงเขาคนแรก
น้อยมากที่แบบ มั่นใจผมตั้งใจผมแก่กว่าก็จริงแต่ผมจะมั่นใจว่าผมจะชนะน็อกได้ด้วยนั่นน่ะ
อืม อืม
น้อยคนที่มันจะพูดอย่างนี้
ครับ
นะครับแต่ซึ่งนี่คือบุคคลที่ถ้าจะเปิดโลกนักมวยไทยเลย
อืม
นะครับแต่ก็ด้วยความเป็นซูเปอร์บอนอย่างที่องตวนบอกคือเขามีวินัยความรับผิดชอบดีส่วนโนอิริเนี่ยเราก็มองเขาว่ามันเป็นประเภทน้ำขึ้นน้ำลงกัน
อืม
บางทีน่าชนะก็ไม่ชนะ
อืม
บางทีหน้าที่จะดูดูไม่น่าชนะได้เลยเขาก็ชนะได้ฉะนั้นแล้วก็เป็นนักชกที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันแล้วก็การชกในกติกาเนี้ยถ้าซูเปอร์บอนไม่ได้เป็นแชมป์มาก่อนผมมองว่าซูเปอร์บอนอาจจะเหนื่อยได้เพราะว่าคิกบ็อกซิ่งแต่ละโอ้โหตอนนี้นี่คือซูเปอร์บอนคนที่ปราบเปโตเซียมซูเปอร์บอนเนี่ยเขาอยู่กับกติกาเนี้ยมามากกว่า
อืม อืม อืม
3-4 ปีนั้นอีก
โอ้โห นานมากแล้ว เอาจริงๆ ถ้าพูดถึง
แทบจะลืมมวยไทยไปแล้วอ่ะ
ถ้าถูกต้อง ถ้าพูดถึงความถนัดของซูเปอร์บอนเนี่ยก็คือคิกบ็อกซิ่งนี่แหละสิ่งที่ทำให้เขาแจ้งเกิดอ่ะก็คือคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่มวยไทยด้วยซ้ำวันนั้นเนี่ยที่โนอิริเอาชนะตะวันฉายเนี่ยเหมือนกันก็คือโอเค
เออ เออ ใช่
เป็นการวางแผนของเขาก็จริง แต่ว่ามันเป็นการโดนจังหวะสุดท้าย คือถ้าจังหวะพวกนั้นไม่โดนอ่ะก็คงจะแพ้ไปแล้ว
อืม
เพราะว่าตะวันฉายก็ได้เปรียบแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มองว่าโอกาสที่จะเป็นแบบนี้กับซูเปอร์บอนเนี่ยยาก
ใช่
แล้วก็รอบนี้เนี่ยมันเป็นการชกกัน 5 ยก ตะวันฉายเนี่ยช้าลงในยก 3 เพราะการเบียดของ
อืม